ป้ายป้ายขอดูป้ายหน่อยขอดูป้ายหน่อย อายุเท่าไหร่อายุแปดขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบสามสิบขวบสิบสองขวบสิบหกขวบห้าสิบเจ็ดปีห้าสิบและสี่สิบสามขวบ
เออ
พร้อมไหมจ๊ะนักแสดงพร้อมไหมจ๊ะ
อย่าให้ป้ายหายนะครับเก็บป้ายไว้ดี
ทุกคนครับตอนนี้นักแสดงคุยกันว่ายังไงรู้ไหมฮะท่านอยากรู้ไหมฮะ มันเต้นยังไงวะ
ๆเออ
ทางนี้ก็บอกว่าเต้นยังไงก็เต้นไปเถอะ
เออ
เขาเตรียมกันอย่างนี้เลยนะเตรียมกันสดๆอ่า
เออ
ขอมาดูดิว่าการเต้นยังไงก็เต้นไปเฮ้ยเป็นยังไงพร้อมแล้ว music มาเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง stop ก่อน stop ก่อน stop ก่อนยืนอย่างนี้ไหมจ๊ะอ่ายืนตามตำแหน่งเลยครับอยากเต้นแบบไหนยืนแบบนั้น
เออ เอาตามถนัด
แล้วจะยืนเรียงกันแบบนี้นะ ตัวเองยืนยังไงมาข้างหน้าไหมอ่าลองจัดดูสิอ่าหัวหน้าหัวหน้าจัดหน่อยหัวหน้าจัดหน่อย
เออ
เล่นจะยืนเรียงกันเต้นเฉย เออเอาเอาเอา
เออเอาสองชั้นก็ได้สองชั้น
อ่าเต้นยืนแถวหน้าแถวหลังนั่นแหละ
เออสองแถว
สองแถว เออโอ้นี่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 ครูพี่เลี้ยงครูพี่เลี้ยงกำลังจัดเด็กอนุบาล
ครูใช่ใช่
อันนี้เป็นการแสดงของเด็กอนุบาลสองนะฮะจากเกาะช้างใต้
ครูครูจุ๋มครูพี่เลี้ยง
ครูจุ๋มครูพี่เลี้ยง
เออ
อะไรฮะเอาอะไรฮะหมาก
เอาอุปกรณ์
อ๋อหมากให้กินหมากก่อนไหม เอาไม่ได้กินหมากนะ
<laughs> เขียนไม่อยากมากเลย
คุณจุ๋มพร้อมไหมฮะ พร้อมถ่ายรูปนะพร้อมแล้ว music มา ขยับเลยขยับแล้วเฮ้ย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 เออ
อยู่ในชุดที่ชื่อว่า
ฮะ
สบายกาย
เอาเหรอ
สบายกายสบายใจ
เออ โอ้โหสุดยอด ดูเชฟ เยอะ
เอ๊ะปะ
ลุงขอลุงขอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยเขาเรียกว่าเต้นยังไงก็เต้นไปเถอะ
เขาบอกว่าจบงานนี้เดี๋ยวจะไปสมัครเป็นแดนเซอร์แล้ว
อ๋อ อันนี้เป็นการแสดงอนุบาลสองนะฮะจากบ่อช้างใต้ เอ๊ะเอ้า
เชฟ เอลยี่สิบหก
เอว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  เออ
เราเราจริงอย่าทิ้งน้องนะ
เอาเอวมาเอวมา
เออ เออ เจอเออเฮ้ย สุดยอดนะ ยังไง ตั้งหน้าตั้งตาเต้นกันจัง เออ
รีบมาสู่ขอ ขอเพียงรักกันเท่านั้นแหละ เชฟ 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 เชฟ
โอเค จบไปยังจ๊ะ จบไปยังจ๊ะ จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ไม่มีต่อเหรอ จบแล้วโอเค
กำลังมัน
กำลังมันอ่ะ
เออเขาบอกกำลังมันเลย
ครับ ปลายเท้าตรงเส้น ปลายเท้าตรงเส้นขยับเข้ามาปลายเท้าตรงเส้น
เออปลายเท้าตรงเส้นนี้เลยเส้นนี้เลย
ปลายเท้า
มันจะได้เป็น
ปลายเท้าจะไม่ใช่ปลายเล็บหก ปลายเท้า โอเค อ่า น่ารักจริง ชุดนี้เขาชื่อชุดการแสดงว่าไงนะ
สบายอะไรนะสบายใจ อ๋อสุขกายสบายใจ
กาย กายสบายใจ
ผมว่าทำไมผมพูดแล้วไปต่อไม่ได้มันขัดกัน
สังเกตท่าเต้นก็รู้แล้วว่าเขาสุขกายสบายใจ
เออ
เพราะการเต้นของเขาไม่ต้องปรึกษากัน
จริงๆเออ
คือใครอยากจะเต้นอะไรก็เต้นไป อ่า เพราะเขาบอกว่าเต้นไงก็เต้นไปเถอะ
ไอ้ที่เขาปรึกษากันเขาปรึกษาว่าอย่างนั้น
เขาปรึกษาว่าตอนแรกขึ้นมาปั๊บงงหันไปถามกัน
เออ
เต้นยังไงน่ะ คนนี้ คนนี้บอกชัดเจนเลย เออเออเต้นไงก็เต้นไปเถอะ ส่วนคนอื่นเต้นไปเถอะเหมือนกัน
เออ
นะ โอเคนะฮะ โอกาสนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณพรพัฒน์นะครับ ภาคภูมิใจที่ดีนะครับ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลเกาะช้างใต้ครับให้เกียรติมอบรางวัลฮะ ขอเสียงปรบมือกับท่านปลัดด้วยฮะ ครับเป็นหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลเกาะช้างใต้นะฮะ
คงจะย้ายมาใหม่เนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ปกติแล้วท่านปลัดต้องเต้นกับชุดนี้ด้วยนะ
ใช่
อ่า
ทีนี้เราทีนี้เราไม่รู้ไงว่าแกมา เออเดี๋ยวมอบมอบของขวัญก่อนเดี๋ยวค่อยมอบรางวัล
เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ครับท่านปลัดครับ อันนี้เป็นมอบให้กับหัวหน้าชุด หัวหน้าชุดการแสดงอยู่ไหนจ๊ะ หัวหน้ายกมือ
หัวหน้าใครใครเป็นหัวหน้าสักคนหนึ่ง
หัวหน้าอยู่ไหน เออ
เด็กชายสนวนหวบนรินทร์
จ้า อ่าโอเคขอถ่ายภาพก่อน
เออ
ให้ช่างภาพก่อนฮะ
เอลดี
เดี๋ยวนี้ขอเสียงปรบมือ เด็กชายสงวนเป็นหัวหน้าเหรอฮะ
ใช่
โอเคครับตอนนี้ท่านปลัดนะฮะก็กำลังมอบของรางวัล
อ่า
รางวัลเป็นอะไรครับเป็นแพมเพิร์สอีกแล้ว
เป็นแพมเพิร์ส
นะฮะเป็นแพมเพิร์สสีนะครับ
เออ
มามิโกโกะไซส์ เอ็กซ์ แอล นะฮะ นี่แหละครับ คือความสุขในการสวัสดีปีใหม่ในวันนี้นะฮะ อ่า ครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านพรทัศน์นะครับภาคภูมิใจที่ดีนะฮะหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลเกาะช้างใต้ขอเสียงปรบมือกับท่านปลัดครับ โอเคเชิญพักผ่อนได้จ้า ได้แพมเพิร์สเป็นคนละ
เออ
หนึ่งห่อสบายใจไป
เรียกแพมเพิร์สแพมเพิร์สไหนดูที่มันเป็นอะไร อันนี้ของหวานนี่
อ่ะ ของหวาน
เออของหวาน
น้ำตาล
น้ำตาล
คือความดันความหวานเบาหวานยังไม่ไม่ดีสุดก็เลยต้องแจกน้ำตาล
เออเราต้องแจกน้ำตาลก่อน
นะฮะ จริงๆแล้วพี่สมคิดครับเรามีการแสดงอีกหนึ่งชุดนะฮะจากหมู่สามคลองสนแต่ว่าเดี๋ยวเราให้แสดงอีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะจากแม่นุนะเป็นการแต่งเพลงเพื่อแม่หลวงนะฮะใน
ครับ อ่า อ่า อ่า
ราชินีพระราชินีในรัชกาลที่เก้าแต่ก่อนที่ไปชมตรงนั้นเนี่ยโอกาสนี้ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเรียนท่านสรพลกษาสินนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกาะช้างนะครับได้พบปะพูดคุยกับผู้สูงอายุนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายกครับ ท่านนายกออฟของเรานะ ครับเชิญครับ
ท่านสารพลประสาทศิลป์นะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกาะช้างครับ
ครับ <coughs> สวัสดีครับ ช่วงนี้เสียงจะแหบไปหน่อยนะครับ ตั้งแต่เข้าปีใหม่มาใช้ร่างกายเยอะไปหน่อยครับ ฉลองเยอะไปหน่อยนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสเจอลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอกันบ่อยๆ แต่ว่างานหลายๆครั้งที่เทศบาลจัด ลุงป้าน้าอาก็มีการร่วมงานกันเป็นประจำ ผมก็ได้ลงมาพบปะพูดคุยกับทุกท่านบ้างตามโอกาสที่เหมาะสมนะครับ ก็วันนี้ก็โอกาสปีใหม่นะครับ ก็ขออวยพรนะครับ ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับ ปลอดโรค ปลอดภัยนะครับ ทำอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตนะครับ สิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้มีแต่ความ ดีๆเข้ามาในชีวิตลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ผมก็วันนี้ได้มีโอกาสนำนะครับของขวัญมาบ้างนะครับ ก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ในวันปีใหม่นี้ ผมก็เป็นตัวแทนของคนรุ่นวัยทำงานด้วยนะครับ อยากให้ลุงป้านะอาปู่ย่าตายายทุกท่านเข้าใจว่าพวกเราระลึกถึงท่านตลอดรักท่านนะครับ แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่เราจะต้องทำงานอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีเวลาดูแลทุกท่านมากเท่าที่ควรแต่อยากบอกทุกท่านว่าพวกเรายังไงก็รักท่านนะครับ อยากให้ท่านอยู่กับพวกเราเป็นนานๆเป็นร่มโพล่มไทรนะครับ เป็นความอบอุ่น เป็นความร่มเย็นให้พวกเรานะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับปรบมือกับท่านนายกสรพลประสาทสินนะฮะท่านนายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้าง
อ่าเขาบอกว่า อ่าท่านนายกแกบอกว่าสิ่งไหนไม่ดีก็ทิ้งไป
อ่ะทิ้งไป
อย่าอย่าไปทิ้งนายกนะครับท่านนายกแกเป็นคนดีนะครับ <laughs> ไม่ใช่เออ
โอเคครับขอบคุณท่านนายกนะฮะลำดับต่อไปนะวันนี้เรามีผู้ที่